หลังจากที่ผมพลีกายกระโดดน้ำตะครุบเต่าไปรอบที่แล้ว ก็ปรากฏว่าผมทำภารกิจจับเต่าไม่สำเร็จ วันนี้ก็เลยบอกกับตัวเองว่าจะต้องจับให้ได้เลย นั่นไงมันโผล่มาแล้วทุกคนเห็นปะบอกเลยว่าวิธีของวันนี้แยบยลยิ่งกว่าการกระโดดน้ำในเมื่อใช้กำลังแล้วมันไม่ได้ผลก็ต้องใช้สมองกันหน่อยละ <laughs> และที่อยู่ในมือผมนี่ก็คืออาหารเต่าน้ำมาซูริ
โยนไปเลย
เป็นอาหารที่เต่าทุกตัว love มากๆใครอยากได้เข้าไปดูในตะกร้าเลยเหลืออยู่นิดหน่อยและนี่ก็คือสวิงใหม่ป้ายแดงเพิ่งไปถอยมา
ใคร
เริ่มปฏิบัติการกันได้เลยอุ้ยน้องเต่าว่ายเข้ามาใกล้ผมมากเลยอะเราก็ต้องทำตัวให้นิ่งที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวน้องมันรู้ทันนั่นไงไปแล้วเรียบร้อย <laughs> นี่เราว่าเราก็พรางตัวมิดแล้วนะ โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ดูสิทุกคนตอนนี้น้องกำลังหลงไหลกับอาหารเม็ดมาซูริบอกเลยว่าเต่าตัวไหนเจอมาซูรินี่หลุดโฟกัสทุกตัวเพราะมันแซ่บเกินได้เวลาปิดฉากสักทีชวบ
อุ้ย
<laughs> เอ้าได้แล้วเหรอเนี่ยทำไมมันง่ายจังเลย <laughs> แล้ววันก่อนคือว่ายน้ำจับเต่าจะเป็นจะตายวันนี้เอากระชอนตักอยากจะเก็บใบไม้บทจะง่ายมันก็ง่ายเกินไป
วัน
ก็ต้องขอบคุณมาซูริที่ทำให้น้องเต่าเรากินแซ่บจนลืมมองฟ้ามองตะวันเลยเรามาดูน้องเต่ากันแบบใกล้ๆกันดีกว่า ตัวนี้ชื่ออะไรดีเพื่อนๆช่วยตั้งชื่อให้หน่อยสิ เฮ้ยทุกคนตอนแรกผมคิดว่าน้องจะดุกว่านี้นะ เพราะว่าน้องอยู่ในธรรมชาติมานานนะอะจื๋ยจื๋ยจื๋ยไหน เฮ้ยไม่กัดเลยอะแถมน้องยังให้เราลูบหัวด้วยโอ้โหน่ารักเหลือเกิน น้องเชื่องกว่าเต่าบางตัวที่ผมเลี้ยงในบ่ออีก โอ้ดูสินิ่งมากเลยลูกแล้วผมก็ต้องพาน้องไปเลี้ยงในบ่อตามระเบียบนะ เพราะว่าน้องเป็นเต่าญี่ปุ่นซึ่งเป็น alien species ผมไม่สามารถปล่อยให้น้องอยู่เองตามธรรมชาติได้อย่างแน่นอน โอ้ดูสิมาซูริยังคาปากอยู่เลย อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยซูกาต้าวางไข่หรือเปล่า ต้องขอเซ็นเซอร์ด่วนๆเลยอุจจาตามาก <laughs> หลังจากจับน้องเต่าญี่ปุ่นเสร็จแล้วเราก็มาให้อาหารน้องเต่าซูกาต้ากันต่อ ช่วงนี้มีเทศกาลฮาโลวีนก็ต้องจับน้องแต่งตัวกันหน่อยนี่ เพื่อนๆช่วยให้คะแนน costume นี้กันหน่อยเต็ม10ให้เท่าไหร่เอ่ยแล้วเต่าบางตัวก็เพิ่งตื่นก็เพิ่งจะเดินข้ามน้ำมา ช่างเป็นเช้าที่สดใสและดูมีชีวิตชีวาเหลือเกิน ก็เหมือนเป็นเต่าที่ไว้ผมรองทรงแล้วก็ปัดเป๋ <laughs> จะว่าไปมันก็น่ารักไปอีกแบบ เวลาน้องเดินผ่านกันก็จะทักทายกันโดยการเล็มหญ้าบนหลังให้กันแบบนี้ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสังคมของเต่าสุคาตาอุ้ยสวัสดีน้องเรดฟู้ด Good morning Today I have a Masuri food for you ก็พูดภาษาอังกฤษกับเต่าไปเลย <laughs> คือบางทีผมไม่รู้จะพูดอะไรผมก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยแบบนี้แหละทุกคน ใครที่ชอบดูคลิปผมนี่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยอุ้ยดูสิน้องน่ารักมากเลย น้องคือแบบตาแป๋วๆดูไร้เดียงสาดิอะผมชอบ ใครอยากเลี้ยงเต่าบกสักตัวก็แนะนำให้เลี้ยงเป็นตัวนี้แหละ เพราะว่าน้องกินง่ายไม่จุกจิกเท่าเต่าสุกาตาแต่ว่าค่าตัวอาจจะแพงกว่านิดนึงเอามามามาเดี๋ยวจะหาว่าเรารักเต่าไม่เท่ากันเอามาซูรี่ไปกินเลย
นี่มันมาสุรินี่หว่า
จุ๋ยเนี่ยจีก็จับให้ได้สิโอ้ยเฮ้ยมันมีตัวข้างหลังว่ะโอเคไม่แกล้งแล้วโปรยให้เลยนี่สำหรับเต่าสุคาต้าแล้วผมก็จะให้อาหารหลักเป็นหญ้าแบบนี้ แล้วก็โปรยอาหารเม็ดผสมลงไปนิดหน่อย ถ้าให้อาหารเม็ดล้วนเลยคือผมเจ๊งแน่นอน ในอาหารเม็ดก็จะมีพวกไฟเบอร์โปรไบโอติกและวิตามินต่างๆที่เต่าเขาต้องการ ใส่รวมๆไปกับหญ้าสารอาหารจะได้ครบถ้วน โอเค ให้อาหารเต่าสุคาต้าเสร็จแล้วเรามาดูเต่าใบไม้เวียดนามก่อนจบคลิปกันดีกว่า คือน้องมายืนรอตั้งนานแล้วเราก็มัวแต่ถ่ายคลิป <laughs> ขอโทษที่ให้รอนานนะลูก เอ้านั่นไง <laughs> กินดีๆ ไม่มีใครแย่งลูกไม่ต้องหงายท้องแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเต่าซ่ามหาปลัยด้วยนะ เต่าซ่ามหาปลัยสกรูด
เต่าซ่ามหาปลัยสกรูด